ั่นพุทธศาสนิกชนทั้งหลายและบรรดาเพื่อนมิสุทธสมณรทั้งหลายสำวันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้าวันนี้เป็นวันที่21กุมภาพันธ์เรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้านี่เป็นอย่างนี้เพร่ะ <c oughs> เวลานี้ดิงข่าวก็บอกมีพระบางวัด แต่ในว่าในวัดนั้นจะเป็นทุกองค์หรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ทราบเวลาที่ญาโยงพุทธบริษัทไปหาก็บอกไปงานศพออกมาพูดสององคสามองค์ก็โจมตีเรื่องเชื่อในมงน้ำมนต์เป็นต้นผมว่าพระเราทำอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกต้องศึกษากำลังใจคนเสียก่อน กำลังใจของคนนะอยู่ระดับไหนแล้วก็น้ำมนเนี่ยมันไร้ผลหรือเปล่าไอ้ที่เขามีผลมันก็มีที่ทำมาเลอะเลอะเทอะไร้ผลก็มี <c oughs> รวมความว่าคนติน้ำมนก็ถือว่าเป็นคนที่มีความไม่รอบขอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ติคน นินทาคนกล่าวร้ายใส่สีของคนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเ,เจ้าทรงกล่าวว่าผู้นั้นยังไม่เข้าถึงสกเก็ดความดีของพระองค์ที่พระองค์ทรงสั่งสอนเพราะเป็นปุปิกิเลส <c oughs> จะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายที่ฟังอยู่ที่นี่เลิกนินทาคนเสียถ้าเรายางนินทาคนมากเพียงเราเราก็เลวมากเพียงนั้น ถ้าเราเลิกนินทาคนเราก็เป็นคนดีเพราะคนนินทาคนไม่ใช่คนดีเป็นคนเลวเป็นคนคบกิเลสคือความเศร้าหมองของจิตก็รวมความว่าอารมณ์จิตชั่วนั่นเองผมจะนำเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้ามาเล่าสู่ท่านฟังในพระธรรมบทภาคที่เจ็ดท่านกล่าวว่าเป็นบุพกรรมของพระองค์ เ,เรื่องบุพกรรมของพระพุทธเจ้าเองพระพุทธเจ้าทรงสั่งให้พระอนนท์ทำน้ำมนต์จะได้รู้กันว่าการทำน้ำมนต์พระพุทธเจ้าก็ทรงสั่งให้พระอนนท์ทำแล้วพระอนนท์เป็นพุทธอนุชาด้วยเป็นน้องชายและก็เป็นพุทธอุปถากเป็นพระอุปถภ์มันก็เงาตามตัวของพระพุทธเจ้า ถ้าน้ำมนต์ไม่ดีถ้าพระอนท์นไปทาเข้าพระพุทธเจ้าต้องเล่งงานแน่แต่ถ้าว่าในเรื่องนี้คาถาทำน้ำมนต์พระพุทธเจ้าให้พระอานนท์บอกให้พระอนนท์ศึกษาเมื่อพระอนนท์เรียนไปแล้วก็ไปทําน้ำมนตก็เป็นอันว่าคนที่ด่าคนทําน้ำมนต์ก็ถือว่าคนนั้นด่าพระพุทธเจ้าด้วยคนที่ด่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงประรบ ทรงตัสว่าไม่ใช่สาวกของพระองค์คำว่าสาวกแปลหมายถึงผู้รับฟังคือคนไม่ใช่คนของพระพุทธเจ้านั่นเองถือว่าเป็นคนคเดระถ,ถีวันนี้พระอาจจะพูดแรงไปนิดหนึ่งก็ต้องขอภัยพูดให้พวกเราสู่กันฟังนี่ในเรื่องภายในจะสุ่ม 4, สี่สุมห้าพูดทรงเดชไปมันจะลงนรกท่านที่ปฏิบัติเพระกรมาฐานได้แล้วไปดูสิบ้าง ว่าคนที่พูดไม่ดูเหนือดูใต้ประเภทนี้เขาไปอยู่ขุมไหนกันเนื้อความก็มีว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปราบบุพกรรมของพระองค์เองจึงนี้ทรงตัดพระธรรมทีสนานิว่ามัตตาสุขะปริจาคาเป็นต้น เนื้อความก็มียูว่าในสมัยหนึ่งในเมืองไัศสรีซึ่งมีอาณาจักติดต่อกับเมืองเมืองของกรุงราชคฤห์มหานครเวลานั้นเมืองไัศสรีเกิดโรคร้ายเกิดขึ้นโรคอันดับแรกก็คือความแล้งฝนไม่ตกต้องตามดูกาล แล้วก็เกิดโรคคนก็อดโรคก็มากร้อนก็ร้อนความจริงเมืองภัยสารีกับเมืองราชคฤนี่อยู่ใกล้กันเขตนี้ถ้าร้อนก็ร้อนน่าดูอย่างพวกเราเราผมไปแล้วทนก็ไม่ไหวก็เป็นว่าคนก็เจ็บป่วยตายกันเป็นแถวๆอันดับแรกโรคก็เกิดก่อนให้ความไข้มีเข้ามา ร่างกายสุดโทมอากาศไม่ดีโรคอื่นก็เข้ามาแทรกนานาข้าอายุอาหิวาตกรโรคก,กมาเมื่ออาหิาหวาติกรโรคนี่เขามันดาญาติโยมพุทธบริษัทอาหินี่ก็แปลวงง่างูวาตะนี่ก็แปลวันลมไอโรคะเขาแปลอาการเสียดแทงอาการเสียดแทงที่เกิดจากลมลมนี่มีพิษเหมือนงูเขาว่าอย่างนั้น คือเป็นแล้วมันตายเร็วจําไว้ด้ยนะคำว่าไอฮิวาแต่ก็โรคนี่ก็แปลว่าโรคหรืออาการเสียดแทงมาจากลมลมที่มีพิษมงพิษแมงโง,ง่ฉะนน้นคนที่เป็นโรคไอฮิวาตายเร็วมันก็ถูกพิษง,งูกัดเวลานั่นการแพร่ก,ก็ดีแต่เร้ว่ามันก็ไม่ทันทั้งวาระที่คนจะตายก็าตายเกันเกลื่อนกระดับ เมื่อฮิวาต t o g e t h มาตายกั่นเกลื่อนฝังก็ไม่ค่อยจะทันทิ้งศพหมักหมมกันโรคอื่นก็เข้ามาแทรกพวกอมอนุษย์คือพวกอสุรกายบ้างพวกเปรตบ้างพวกอะไรบ้างก็เข้ามายื้อแย่งศพกินก็หมักหมมกันมากคนตายหนักอาการตายเมื่อมากอย่างนั้นเข้าจริงๆบรรดาชาวบ้านเขาก็โทษพระราชาความจริงพระราชาในปิงกระโถนท้องพระโรงจริงๆ ท่านก็อยู่เฉยๆที่ก็ทำความดีทุกอย่างแต่ว่าชาวบ้านก็โทษว่าเจ็ดราชการมาแล้วไม่เคยมีโลกอย่างนี้เลยแต่มาราชการนี้เป็นราชการที่แปดนึกหมายความความจริงเขาสืบเขาเขาปกครองราชสมบัติเป็นเป็นพระราชามาถึงเจ็ดพันองค์มั้งม,มันมันมากด้วยกันนะี่นะ ผมก็ไม่รู้กี่องค์ที่เกียจจำมานับว่าเป็นพันพันองค์ในเมืองนี้เขาไม่มีการปฏิวัติรัฐบา,ารบ้านเมืองก็มีความสุขแต่ว่าคนเขาทราบว่าสมัยเจ็ดตั้งแต่ตุลิการที่หนึ่งถึงเจ็ดในช่วงหลังนี้ไม่เคยมีโรคร้ายแบบนี้ แต่ว่าพอรายการที่แปเข้ามาโรคหนักจริงๆเขาก็เลยโทษพระราชาว่าพระราชาไม่ทรงธรรมพระราชาทั้งหมดดีแสนดีจึงประชุมอําหมายข่าราชบริพารปรหิตคนที่มีความรู้ต่างๆให้สอบสวนสืบส,สวนความประพฤติของพระองค์ว่าความประพฤติของพระองค์นี่มันไม่ดีตรงไหนบ้างบกพร่องตรงไหนบ้างคอยชี้แจงออกมา ถ้ามีอะไรไม่ดีก็ทรงยอมรับผิดบรรดาประชาชนนั้นหลายเหล่านั้นก็พิจารณากันแล้วเห็นว่าพระองค์ทรงทำดีทุกอย่างอยู่ในศีลในธรรมทุกอย่างแต่บาเวลานั้นโลกเกิดสามรายการคือหนึ่งภัยเกิดจากอาหารอาหารน่หารได้ยากมันแล้งจะไม่มีอะไรจะกินเหมือนกับปี2,521ของเรา สองภัยเกิดจากอมนุษย์คือพวกผีพวกเปรตพวกอสรากายน้ำภัยเกิดจากโรคโรคที่ไม่เกิดขึ้นเพราะอากาศไม่ดีในเมื่อทุกคนเห็นว่าพระราชาดีก็กกราทน,นทรงทราบว่าความผิดของพระองค์ไม่มีพเจาจ้าพระองค์จึงได้ปรึกษาว่าถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงดีเอาอยัางไงกันแน่โรคจรงจะบรรเทา บรรดาลูกศิษย์ของอาจารย์นังหกพวกเดรธีก็บอกว่าถ้าไปนําอาจารย์นังหกมาอาจารย์นังหกมีฤทธิ์มากมีบุญญาธิการมากโรคอย่างนี้จะหายแต่ได้ว่าในเวลานั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอระบาขึ้นในโลกใหม่ๆคือนั่นหมายความใหม่เอี่ยมเลยเข้าไปอยู่ในวะเชตวันมหาวิหาร เรียกว่าเห็นจะไปปั้นบ้าณหนึ่งปีเห็นจะไม่ครบดีเป็นเวลาโจรที่จะเข้าพรรษาขั้นหมายความถึงปีที่สองวันรู้อาไปเสกสัมมาทิฏุธยายนเข้ามาเป็นปีที่สองก็มีคนที่ทราบข่าวพระพุทธเจ้าบอกว่าเวลานี้พระพุทธเจ้าทรงบัติเข้นแล้วในโลกขอให้ไปนิมนต์พระพุทธเจ้ามาที่นี่โรคภัยไข้เจ็บมันจะหาย ภัยอันตรายต่างๆจะหมดไปในที่ประชุมลงมติเป็นเอกฉันว่าเห็นด้วยอาจารย์ทั้งหกมีมานานแล้วโรคมันก็มีแต่ว่าสมเด็จพระจินสีคือพระพุทธเจ้าเราใฝ่ฝันกัมานนานใครๆก็พูดถึงพระพุทธเจ้าแต่ไม่เคยพบพระพุทธเจ้าจริงๆสักทีเวลานี้พบพระพุทธเจ้าจริง ขณะที่รึกษายกันอยู่นั่นก็มีเจ้าลิษวีองค์หนึ่งท่านประทับอยู่ด้วยพระเจ้าลิชวีองค์นี้ไปฟังเทศพระพุทธเจ้าพร้อมกับพระเจ้าพิมิสารในวันที่องค์สมเด็จพระพิทัมานเข้ามากรงราชครึ่เป็นครั้งแรกและเวลานั้นพระเจ้าพิมิสารกับบรรดาบริษัทเป็นประสูดาบันกันเป็นแถว,แถว ท่าน,นเจ้าลิฉวีองค์นี้ก็เป็นประสูดาบันด้วยในเมื่อเขาพูดถึงพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงยืนยันว่าพระพุทธเจ้ามีความดีจริงถ้าพระพุทธเจ้ามาในที่นี้โรคภัยมันจะหายความจริงโรคร้ายที่เบียดเบียนร่างกายมันเป็นของธรรมดามันเป็นโรคมาใหม่แต่โรคร้ายที่สุดที่ประจำใจคือความเลวของจิตมันจะหายไปด้วย ทุกคนก็ตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นต้องให้พระเจ้าริชวีองค์นี้กับลูกชายขขวโรหิตไปนิมนต์พระพุทธเจ้าที่กรุงราชคฤห์มหานครเมื่อท่านรับอนุมัติข้อส่งไปแล้วจึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารความจริงท่านเป็นเพื่อนกันเอาเครื่องบรรณาการไปมอบให้แก่พระเจ้าพ,าพิมพิสารบัถวาย มีค็าบอกว่ามีความต้องการอยากจะได้พระพุทธเจ้าไปสรงเคราะห์ที่เมืองไผ่สรีเพราะเวลานี้คนตายกันมากามทับผมฟังก็ไม่ทันเผาก็ไม่ทันมันตายก็เป็นเหมโรคตายตายอย่างนี้นะครับผมเคยเจอมันหลายสมัยในชีวิตผมมันน่ากลัวจริงๆบางทีคนเข้ามาลงที่วัด ไอ้คนเอาลงจะไปใส่ศพไม่ทันจะเอาลงไปเข้ามาส่งข่าวตายแล้ววันตายสี่ห้าคนเฉพาะในเขตนั้นทําอย่างนี้พระในวัดหนาวกันเป็นแถวๆนี่เลยครับอย่าประมาจจะบอกสมัยไหนหมอเก่งนั่นสมัยนั้นหมอเก่งๆโรคฉะหมอตายเป็นแถวๆ รวมความว่าพระเจ้าพิมพ์แสก็อบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้อยู่ในอำนาจของกระผมผมเองก็ไปรุกสิทธิพระพุทธเจ้าผูดภาษาไทนยนะพระพุทธเจ้าจะทรงพรเด,ดไปหรือไม่อเสด็จไปเป็นเรื่องของท่านที่เข้าไปกราบทูลเองเจ้เครื่องบรรณาการเครื่องกำนันอะไรก็ตามเครื่องกำนันเครื่องผู้เย,ยบ้านมาให้เนี่ยผมรับไม่ได้ทานที่ดีก็ปฏิมนเอง มันเจ้าพระเจ้าฤชวีก็ลูกชายของบริหิตก็ไปกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมเจ้าให้พระทรงพระปรมาศัลดาหให้ทรงทราบนี่มันยังไม่สบายลิ้นยังไม่เป็นเรื่องไม่สบายมากกว่านี้ก็พูดไปอย่างนั้นมันอยากไม่สบายพูดมันตายไปเะเลยถ้าตายในธรรมไม่เป็นไร พระพุทธเจ้าทรงทราบพิจารณาดูตามด้วยอำนาจพุทธญาณก็ทรงทราบว่าถ้าตถ,า,ถาคตไปที่นั่นถ้าเราไปที่นั่นนึกในใจนะไปถึงแล้วฝนจะตกหนักจะชะสิ่งโสโครกทั้งหมดให้ไหลลงแม่น้ำคงคาความสะอาดของพื้นที่จะเกิดขึ้นหนึ่งโรคจะบางเพราะความสุขปรกหายเริ่มหายไป และก็บริการีนสองท่าระฟันแดงวตัตบรรทิทศนารัตนสูตรคือยานีทภูตาในใจิตตำนานผลจะเกิดมหันเป็นมหันให้คนเข้าถึงว่าไตรสรนาคมอยู่ในสินห้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะมีความสุขกันคือนหนึ่งไม่เบียดเบียนกันโดยทางกายไม่ฆ่าก,กันบ้างไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายร่างกายกันบ้าง ไม่ลักไม่ขโมยกันไม่แย่งคนรักกันไม่โกหกมดเท็ดไม่พูดสอไม่พูดคำหยาบไม่พูดสอเสียดเพื่อเจือเลี้วไหลไม่นินทาชาวบ้านแล้วก็ไม่เมาเกินไปอันนี้โลกวัดเมืองภัยสรีจะมีความสุขขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าจะให้หมดไปทีเดียวไม่ได้เพราะความเลวของคนมันมีอยู่ดูแต่สมัยนี้เถอะ เจอว่าแต่ทงคนนุ่งกางเกงแต่คนนุ่งสบงมันยังเร็วเมื่อพระเจ้าทรงทราบดิมยนัยพุทธิาาย,าย,ทยานก็ทรงรับวัตถา,าคตจะไปต่อมาเมื่อพระเจ้าเป็นสารทรงทราบก็ข้าไปกราบทูลถามองค์สมเด็จไปจอมไตรว่าจะ,สะเสด็จไปเมืองภัยสาลีหรือพระพุทธเดียว่ะพระพุเจ้าก็ทรงตัดว่าไปตัา,าคตจะไปสงเคราะห์ แต่ว่าจะไปไม่นานจะต้องกลับมาเข้าบรรษาที่ะเวรวนเวลานี้ก็เหลือเวลาไม่กี่วันคือสิบวันก,กว่าๆจะเข้าบรรษา,า,าพระเจ้าพิมพิสารนี่กราบถูลว่าก่อนที่พระองค์จะเสด็จไปรอเข้าพระเจ้าก่อนคอยปรับพื้นที่ให้ดีซะก่อนพื้นที่ยังไม่ราบเรียบจึงได้ทรงสั่งให้พนักงานปรับพื้นที่ให้เรียบ เดินสะดวกสะดวกสำหรับพระพุทธเจ้ากับรรดาพระสงค์ห้าร้อยรูประยะเวลาทางสิ้นทางไกลห้าโยช์แล้วก็จัดดอกไม้ห้าสีโปรยปลายนิี่ทางสูงแค่เขาเป็นการบูชาพระพุทธเจา้าเมื่อเสร็จแล้วก็กราบทูลให้สเสด็จพระพุทธดำเนิน เวลานั้นมนพะนร,มนนระพุทธเจ้าเสด็จจิงเอาร่มเอาฉัดสองชั้นกั้นให้พระพุทธเจ้าฉัดชั้นเดียวกั้นให้พระสอง500ห้าร้อยรูปคือหนึ่งรูปหนึ่งองค์ต่อฉัดหนึ่งอันแล้วหลังจากนั้นไปถึงแม่น้ําแล้วต้องข้ามฝากก็เรือสองลำเข้ามาเทียบกันทําเป็นเรือกันยาประประดับประดาและสวยสดงดงาม เวลาที่เรือถอยออกไปสําหรับพระพุทธเจ้าเรือพุทธเจ้านะเรือต้องใช้มากห0 0รองเรือเรือของพระพุทธเจ้านี่ประดับประดาสวยงามพระเจ้าวิาริสันไปส่งเรือถึงน้ําแค่คอเรือถอยไปที่ยเดินตามเรือไปมือพนมไปไหวพระพุทธเจ้าลงทั้งเครื่องทรงไม่ใช่มีแต่พระเขามา น้ำแค่ขอก็กราบทูลพระเจ้าว่าถ้าพระองค์ยังไม่เสด็จกลับเพียงใดข้าพระพุทธเจ้าก็จะคอยพระองค์อยู่ที่นี่จนกว่าจะเสด็จกลับพระเจ้าก็ทรงเสด็จไปทางเรือสระญะทางสามโยน์แล้วก็จึงขึ้นฝั่งทั้งฝั่งโน้นก็ไม่กันเมื่อทราบข่าวว่าพระเจ้ามีมิสารทาอย่างนั้นพระราชาเมืองภัยสาลีก็ลงมารับแค่ขอเหมือนกันน้ำแค่ขอเหมือนกัน จัดที่ให้เรียบเป็นทางระยะสามโยชน์ถึงเมืองแล้วก็เอาดอกไม้โปรยปลายเช่นเดียวกันแต่ว,ว่าถาน้นจัดหนะักของพระพุทธเจ้าฝั่งนี้จัดฉัดสองชั้นฝั่งโน้นจัดฉัดสี่ชั้นรับพระพุทธเจ้าฝั่งพระเจ้าเปิมิสารจัดฉัดหนึ่งชั้นกัน้นให้แก่บรรดาพระสงค์ฉัดคือร่มฉะชัดตังบาระพร่ม,ตปปรรมแต่ฝั่งโน,น้นเอาร่มสองชั้น ฝั่งนี้ร่มหนึ่งชั้นท้าไม่เกินกันพอพระพุทธเจ้าทรงเหยียบพ,พื้นดินฝั่งโน้นขึ้เมืองไผ่สรีมหาเมฆใหญ่ตั้งขึ้นฝนตกหนักไม่ลืมหูลืมตานับเป็นชั่วโมงชมงั่วโงนาบางแห่งน้ำท่วมแค่เข่าบ้างบางห่วงบังแห่งน้ำท่วมแค่อกน้ำก็พัดพาเอาสิ่งโสโครกต่างลงในแม่น้ำคงคา ทำให้บ้านเมืองสะอาดขึ้นมาเยอะไอสิ่งปฏิกูลพวภชากศกทั้งหลายเหล่านั้นก็หล่นไหลลงมาในแมน่น้ําคงคาหมดส่วนเลอะเทอะต่างๆก็แล้วมาตามพื้นดินก็สะอาดความชุ่มชื่นกับแรากฏคนก็เริ่มมีความสบายเพราะฝนไม่ตกมานานครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระบิดามารสมเด็จพระบรมในเขตเมืองไพรชาลี เข้ามาในเขตพระราชฐานแล้วองค์สมเด็จพระบระทิทีแก้วก็ทรงเรียกพระอนุนว่าอน,นันทะดูก่อนอนนจงมานี่เธอจงเรียนรัตนสูตรรัตนสูตรคือบทยานีทะโภตาเรียนรัตนสูตรอันนี้ไปแล้วก็ไปเดินไปบริกรรมรอบๆอรอบๆเขตของเมืองพายซาลีทั้งสี่ทิศ พระอนุนเรียนรัตนสูตรแล้วหลังจากนั้นก็เอาบาตขอาองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วอาบาตรข้าพเจ้าใส่น้ําเห็นไหมเริ่มทําน,น้ำมนต์วิธีทําน้ำมนต์พระอนุนคือหนึ่งอรัธนาบาร,รมีของพระเจ้าสามสิบทัศคือบาร,รมีปกติที่เรียกบารมีเฉยๆสิบทัศอุปปาบาร,รมีสิบทัด ปรามาทบรมีสิบทัศนั่นก็มหาความดีของพระเจ้าอีกอันหนึ่งคือมหาบริจาคห้าปริการนั่นก็จริยาสามระการคือโลกตถจริยาซึ่งพระพุทธเจ้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่โลกยาตถจริยาที่พระพุทธเจ้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่พญาิ พุทธ,ธาจริยาทรงพุทธประโยชน์ในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้าคือสอนคนให้บรรลุมรคผลและก็รัตนาความดีก็องสมเด็จจินสีในการก้าวลงสู่ด้วยขันในพบที่สุดหรือชาติสุดท้ายและการความดีของการประสูติความดีในการเสด็จออกมาหาพิเนศกร,รมของพระพุทธเจ้าและพระเจ้ทาทรงทําความเปลี่ยนทั้งเปลี่ยนทั้งหกปี ต่อมาความดีข้าพระองค์บาร,รมีช่วยเทำน้ำมารตลอดที่อรัตนาความดีที่แทงตลอดพระสัพพัญญติญาณเหนือบัลลังพระโ์เป็นพระพุทธเจ้าเพ็นอรหันต์การยังธรรมจักรตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักรให้เป็นไปกับปัญญวคีาห์หรือศีลห้าเป็นไปในโลกแล้วก็อรัตนาโลกุตระโลกุตระธรรมก้าประการคือมรซีพผลสีนิพพานหนึ่นง ได้ก็โสดาปฏิมักสกิทาคามิมักอนาคามิมักอนหัตตมักพระโสดาติปฏิผลพระสกิทาคามิผลอนาคามิผลอนหัตผลแล้วก็นิพานอีกหนึ่งเป็นเก้าหลังจากอารัธนาบรามีทั้งหมดเจ็ดพระนนก็เข้าไปยังเขตของเมืองในพระนครเที่ยวทำพระบริ์คือสวดญาณีตะผูตาฮนะเรื่อยไป ในกำแพงทั้งสามด้านหรือเดินกำแพงสามด้านตลอดสามยามในราตรีนั้นเดินไปเดินมากระสูดรัตนสูตรยานีตะภูตานิสมาคาตานิวายาเถระท่านรู้ต่ท่านบอกว่าเมื่อพระอนนท์ใช้ศัพท์คําว่ายังกินจิเท่านั้นนะเป็นต้นเป็นน้ำว่าพระเทระกล่าวเท่านั้นน้ําที่สาดท่านก็สาดน้ําไปด้วยธนมนเนี่ย อย่าลืมรนะธนมนบทนี้นะก็าาสาดน้ำขึ้นไปเบื้องบนน้ำขึ้นไปลอยขึ้นบงบนตกลงมาตกลงกระมงมงกระม่งมขาอมนุษย์ทั้งหลายคือเปรตสุรกายเป็นต้นพวกนั้นทนไม่ไหววิ่งกันพลานไปหมดถ้าบ่อยจำเดิมแต่การกล่าวเรียกา,าถาาว่ายาณีทัพูตานีเป็นต้นหยาดน้ำเป็นราวกบว่า เทิดเือชดาพุ่งขึ้นบรรยากาศแล้วตกลงมาเบื้องบนตกลงมาบนหัวของมันดามนุษย์ทั้งหลายผู้ป่วยบรรดาคนป่วยทั้งหลายหายโรคทันทีทันใดน,นั่นเองเห็นไหมละ่ะแล้วก็ลุกขึ้นวาดล้อมพระเถระหนังสือทั้งบางนี้นะถ้าบอกว่าจำเดิมเต่บ,บทว่ายังกินจิเป็นต้น อันเทระกล่าวแล้วบรรดาอมนุษย์คือพวกเปรตอสุรกายสัมภเวสีทั้งหลายถูกเมือัตดน้ำก็ทบแล้วทนไม่ไหววิง่งหนีกันพลานไปก่อนที่อาศัยที่ที่กองอยากเยี่ยก,ก็ดีที่ส่วนแห่งฟ้าดวงเป็นต้นก็ดีก็หนีหนีไปแล้วโดยประตูออกประตูนั้นบั่งประตูนี้ถ้าที่มีประตู เั่บอบกวรนดาประตูทั้งหลายไม่มีช่องว่างเลยพวกนี้มันดันกันหมดเบียดกันออกไปบรรดาอมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อมาได้โอกาสก็ทําลายกําแพงหนีไปมหาชนประพรมทองพระโรงในถ้ำกลางแหงมนาครด้วยของหอมต่างๆและก็ผูกผ้าเพดานอันวิจิตด้วยทองคําเป็นต้น ตกแต่งพุทธาฏนำสเสด็จสมเด็จพระบรมโลก,กนาะเสด็จเข้าไปแม้วันนี้ไม่ทันจะถึงไหนนาฬิกากรี๊กซะก่อนเลยไม่พูดอะไรกันเวลนหมดแล้วที่จะหมดก็เขาบอกว่าเรื่องน้ำมนต์นี่ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลถ้าทำถูกอาศัยบาร,รมีขององค์สมเดม็จไปจอมไตรมีผลมากอาราบันดาเพื่อนพิสุทธิ์สมเด็จนางหลายเวลาหมดแล้วขอลาก่อนขอความสศพสวัสดพิพัฒนมงคล สมบูรณ์พุนผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนพิสุ์สมบเรณนพรรับฟังทุกท่านสวัสดี